มา วันนี้เราจะมาทำเห็ดเข็มทองทอดสูตรแป้งนิ่มกันครับ สวัสดีครับ พบกับบ่าวต๊อบอีกแล้วครับ วันนี้บ่าวต๊อบจะพาทุกคนมาทำเห็ดเข็มทองทอดกันครับ บอกเลยครับสูตรนี้อร่อยมากครับ แล้วที่สำคัญแป้งนิ่มๆ หอมละมุนมากครับ ทานคู่กับน้ำจิ้มไก่บวกกับซอสพริก อร่อยมากๆ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เราจะตัดส่วนโคนของเห็ดเข็มทองออกนะครับ แล้วเราจะนำไปล้างนะครับ นำไปล้างในน้ำสะอาดนะครับ นี่ครับ เราก็บี้ๆให้มันหลุดออกจากกันแบบนี้ครับ ล้างให้สะอาดเลยนะครับ พอได้แบบนี้แล้วเราก็พักไว้ครับ ต่อไปเราจะมาเริ่มหมักเห็ดเข็มทองของเราเลยครับ ส่วนผสมก็จะมีแป้งมันนะครับ ซีอิ๊วขาวครับ ตามด้วยพริกไทยป่นครับ แล้วก็น้ำตาลทรายขาวครับ แล้วเราก็ขยำให้ส่วนผสมของเราละลายเข้ากันครับ พอได้แบบนี้แล้วเราก็ตอกไข่ไก่ของเราลงไปครับ แล้วก็ขยำให้เข้ากันอีกรอบครับ แล้วเราจะได้แบบนี้ครับ นี่ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทอดเห็ดเข็มทองกันเลยครับ นี่ครับ เราจะเติมน้ำมันพืชลงไปครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เนยครับ พอเนยของเราเริ่มละลายแล้วนะครับ เราก็เอาเห็ดเข็มทองที่เราหมักไว้ครับ เทลงไปเลยครับ นี่ เราก็ค่อยๆขยับออกจากกันนะครับทุกคน แบบนี้ครับ แป้งของเรามันก็จะเริ่มโดนกระทะครับ พอแป้งมันโดนกระทะ มันจะออกกรอบๆหอมๆเหนียวๆนุ่มๆครับ พอแป้งของเราเริ่มหนืดแล้วนะครับ เราจะโรยด้วยต้นหอมซอยครับ นี่ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับทุกคน แป้งของเราเริ่มหนืดแล้ว เราก็พลิกได้ครับ นี่ครับ นี่ เริ่มหอมฟุ้งแล้วครับ เราก็ขยี้ครับทุกคน ค่อยๆขยี้เพื่อที่ว่าให้แป้งของเราโดนกระทะครับ เพราะว่ามันจะมีส่วนที่ยังไม่สุกอยู่ครับ เราต้องทำให้แป้งของเราโดนกระทะ พอแป้งของเราโดนกระทะแล้วมันจะหอมมากครับทุกคนครับ เราก็คั่วไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ ขยี้ขยี้แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆครับ แป้งของเราก็จะเริ่มหนืดแล้วก็กรอบครับ กรอบแล้วก็เหนียวนุ่ม น่ารับประทานครับ นี่ครับ กลิ่นมันก็จะเริ่มหอมฟุ้งขึ้นมาเรื่อยๆครับ ระหว่างนี้เราก็คนไปเรื่อยๆนะครับทุกคน นี่ครับ เริ่มจะได้แล้วครับทุกคน เห็นไหมครับ แป้งของเราเริ่มเหลืองน่ารับประทานแล้วครับ พอได้แบบนี้แล้วก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ ใส่จานได้ครับ โอ้ ทุกคน น่ารับประทานนะครับ แล้วเราก็โรยด้วยน้ำจิ้มไก่นะครับ แล้วก็ซอสพริกครับ สูตรนี้จะทานคู่กับน้ำจิ้มไก่แล้วก็ซอสพริกจะอร่อยมากนะครับทุกคน เราก็ตบท้ายด้วยผักชีไทยครับ เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเห็ดเข็มทองทอดสูตรแป้งนิ่ม สูตรบ่าวต๊อบครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม